Xiaomi สิบสี่ Series เปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนกล้อง Leica มีระบบปฏิบัติการ Xiaomi HyperOS พร้อมกับระบบ AIoT ด้วย สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Xiaomi เปิดตัวนะครับโทรศัพท์มือถือ Xiaomi สิบสี่ Series ชูจุดเด่นในเรื่องของ Next Generation Leica Operator นะครับ Operate นะครับขับเคลื่อนด้วย Xiaomi HyperOS พร้อมกับการเปิดกลุ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ AIoT อีกมากมายเลยทีเดียว ในช่วงนี้นะครับ Xiaomi นะครับได้มีการนำโทรศัพท์มือถือรุ่นท็อปนะเข้าสู่ตลาดนะครับและชูจุดเด่นในเรื่องของ Leica นะครับที่เรียกว่านำเลนส์ออปติก Leica Summarit นะครับมาใส่ผสมผสานเข้าไปในตัวนี้ด้วยในแนวคิด Auto Crop นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ด้วย Xiaomi เปิดตัวอุปกรณ์เพิ่มอีกนะครับยังมีในเรื่องของ Xiaomi Pad หก เอส Pro นะ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับพร้อมกับ Xiaomi Smart Band แปด Pro นาฬิกา Watch ต่างๆนะก็คือเปิดตัวเยอะเลยนะครับและเป็นการเชื่อมต่อโดยภาพรวมกับ Xiaomi สิบสี่ Ultra นะครับที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก สุนทรียศาสตร์นะครับของกล้องแบบดั้งเดิม พร้อมกับโมดูลของกล้องทรงกลมที่มีความโดดเด่นดีไซน์หลังในแบบเหลี่ยมนะครับโดยวางจำหน่ายเนี่ยในสีคลาสสิกนะครับได้แก่สีดำแล้วก็สีขาวนะครับ เปิดตัวในต่างประเทศนะตัวนี้เนี่ยจะมีจุดที่น่าสนใจหลายจุดเลยนะครับจุดแข็งคือเรื่องของกล้องแหละที่จัดมาเต็มนะครับหน้าจอเป็น AMOLED นะครับ ซี แปด ดับเบิลยู คิว เอช ดี หกจุดเจ็ดสาม นิ้ว ให้ความละเอียด ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus นะครับ สามพันสองร้อย คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ และในเรื่องของความหนาแน่นของพิกเซลเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสอง พิกเซลต่อนิ้วเลยนะครับ พี พี ไอ แล้วก็อัตรา refresh rate ปรับที่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ ถูกรองรับความสว่างนะครับ อันดับที่น่าประทับใจก็คือ สามพัน นิตเลย ตัวนี้เนี่ยมีทางยาวโฟกัส สิบสอง มิลลิเมตรนะครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร โดยความความสามารถของกล้องเนี่ยค่อนข้างไปได้สูงเลยแถมยังมีกล้อง periscope Leica หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรด้วยนะครับ และมีกล้อง ultra wide Leica สิบสอง มิลลิเมตรด้วย ได้เรามาครบถ้วนนะครับ ถ่ายวิดีโอ แปด เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ในกล้องได้อุปกรณ์ที่ดีมากนะครับ มีเซ็นเซอร์ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลในเลนส์หลักนะ ไปถึงการถ่ายภาพ แปด เค นะครับ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ได้ด้วยนะครับ และนี้มีการกดชัตเตอร์นะครับ ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับ เอาเทคโนโลยีของ Leica มาใส่ ทำให้ภาพมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวตามแบบฉบับของ Leica ด้วยนะครับ ในส่วนของหน้าจอก็ไม่น้อยหน้าเนาะถือว่าจัดมาเต็มสำหรับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ชิปเซตล่ะใช้เป็น Snapdragon แปด Gen สาม เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน จี พี ยู นะครับได้เร็วกว่าเดิมถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ลดการใช้พลังงานลงถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คราวนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่ามือถือรุ่นนี้จะถูกนำเข้ามาวางขายในประเทศไทยหรือเปล่า แถมยังมีระบบ เอ ไอ ด้วยนะที่จะเข้ามาช่วยในส่วนนี้ที่เรียกว่า Xiaomi HyperOS จะมี เอ ไอ นะที่เป็นโมเดลนะครับเข้ามาช่วยให้มือถือรุ่นนี้เนี่ยทำงานได้ดีขึ้น เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าเข้ามาในประเทศไทยจะเป็นราคาเท่าไหร่ เข้ามาหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวไว้ว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย